ปวิตร ตรีเมฆครับ ทำส่วนกำกับแล้วก็เขียนบทแล้วก็ตัดต่อครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราชอบอะไรหรือเราสนใจเรื่องอะไรเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีอะไรเงี้ยก็ก็เป็นคนที่สนใจกีฬาชอบดูกีฬาทุกชนิดแต่ละปีก็จะรอซีเกมโอลิมปิกเอเชียนเกมก็จะดูแล้วก็จะมีความสุขในช่วงที่มีกีฬาถ่ายทอดก็เลยอยากจะทำละครกีฬา เรื่องแรกที่เกี่ยวกับกีฬาที่ on air ไทยพีบีเอสก็เรื่องลูกไม้หล่นไม่ไกลโต๊ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปิงปองปิงปองเสร็จก็มายกน้ำหนักก็คือเรื่องลูกเหล็กเด็กชอบยกอันนี้ก็ของไทยพีบีเอสเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่สามที่เป็นกีฬาก็พายเรือเรื่องพายสายน้ำแห่งความฝันแล้วก็มาเรื่องนี้ก็คือฝันของฉันคือฟันดาบครับ คือจริงๆก็ชอบทำกีฬาทุกชนิดนะแต่ว่าตอนนี้มันมาสนใจเรื่องฟันดาบพอดีช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ดูกีฬาโอลิมปิกแล้วก็เออมันสนุกดีก็เลยอยากทำคือจริงๆอ่ะตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากจะทำแค่กีฬาฟันดาบสากลหรอกอยากจะพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับความเป็นไทยร่วมสมัยกับความเป็นสากลด้วยเริ่มต้นแรงบันดาลใจคือไปเห็นคลิปฟันดาบไทย ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่ะเราเขาแบบเออเห็นคนเด็กนักเรียนเขาซ้อมดาบไทยแล้วมันดูสนุกดี ก็เลยสนใจเรื่องฟันดาบก็เลยแบบอ่ะลองหาข้อมูลดูแล้วก็พัฒนาบทไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเฮ้ยนอกจากเราจะพูดถึงดาบไทยแล้วเราน่าจะพูดถึงเรื่องความร่วมสมัยด้วยก็คือพูดถึงดาบสากลควบคู่กันไปเออมันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งที่ใช้ดาบไทยมาพัฒนาศักยภาพตัวเองสู่การเล่นดาบสากลอันนี้มันก็เลยเป็นจุด spark ไอเดียที่ทำให้เราเริ่มพัฒนาบทแล้วก็ส่งโปรเจกต์ เอาจริงๆนะก็แค่อยากจะทำให้มันสนุกแล้วก็รู้จักกีฬาฟันดาบทั้งไทยและสากลมากขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าตัวบทมันสอดแทรกอะไรบ้างมันพูดถึงเรื่องเวลาเพราะว่าจุดหนึ่งที่เรา spark ไอเดียเรื่องเวลาเนี่ยเพราะเรามองว่าเฮ้ยไอ้ดาบเซเบอร์ดาบฟอยล์ดาบเอเป้พวกเนี้ยมันเป็นเข็มมันเหมือนเข็มวินาทีนะ ซึ่งเรามีมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ถือดาบสากลเนี่ยหรือแม้แต่ดาบไทยก็เถอะมันเหมือนคนที่ถือเข็มนาฬิกาเลยอะแล้วกีฬาฟันดาบมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิตัดสินกันในเสี้ยววินาทีถามว่ากีฬาอื่นมันตัดสินกันที่เสี้ยววินาทีไหมมันก็มันก็มีกีฬาหลายชนิดนะที่ตัดสินกันด้วยเสี้ยววินาทีแต่ว่าฟันดาบเนี่ยมันชัดเจนในแง่ของ symbolic ที่เขาถือมันคือเข็มนาฬิกาเราก็เลยแบบกำลังอยากจะพูดถึงเรื่องเวลาเพราะช่วงนี้อาจจะเรียกว่าอายุมากขึ้นเวลาของตัวเองเหลือน้อยลงเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มรู้จักคุณค่าของเวลามากขึ้นแล้วก็ไม่ไปพะวงเขาเรียกว่าอะไรไม่ห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนสมัยวัยรุ่นหรือสมัยวัยทำงานใหม่ๆว่ากังวลอนาคตคิดถึงอดีตอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราเหมือนเราแค่อยากจะพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยชีวิตคนเรามันก็อยู่กับปัจจุบันให้มันมีความสุขก็พออะไรเงี้ยก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับอีกเรื่องนึงที่สอดแทรกมามันก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการรักโลกเนี่ยแค่รู้สึกว่ามันมันก็เป็นประเด็นที่มนุษย์ควรใส่ใจถึงเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่รู้มันจะช่วยโลกได้จริงไหมแต่ว่าหลักการของการรีไซเคิล reuse reduce อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ น่าจะให้คุณค่ามัน มันก็เลยเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการ reuse reuse แม้กระทั่งอวัยวะ ซึ่งแม่ก็ต้องการอวัยวะ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าชีวิตเราอะนอกจากเราจะใช้แล้ว และเมื่อถึงจุดที่เราไม่ใช้อะเราก็ไม่ควรจะทิ้งให้มันเป็นขยะของโลก เราก็ควรจะเอาอวัยวะเนี่ยไปช่วยต่อคนอื่นอะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันก็อยากจะพูดถึงเรื่องรีไซเคิลซึ่งรีไซเคิลมันไม่ใช่แค่พูดถึงการลดจำนวนขยะหรือการเอาขยะมาทำให้เกิดประโยชน์ แต่มันเป็นเรื่องของการรีไซเคิลชีวิตอะไรเงี้ย คือคนเรามันทำผิดทำพลาด แพ้หรือแม้แต่จะติดคุกจะออกนอกลู่นอกทางอะไรยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์และควรจะมีโอกาสที่ได้รีไซเคิลชีวิตตัวเอง และสังคมก็ควรจะเขาเรียกว่าอะไรให้ให้โอกาสคนที่จะรีไซเคิลได้
เวลามันก็แค่การแพ้ครั้งนึงอ่ะ เธอยังมีโอกาสอีกตั้งหลายครั้งนะ มันก็คงเหมือนกับขวดพลาสติก พี อี ที แบบนี้ไง รู้เปล่าเราสามารถรีไซเคิลมันได้มากสุดสิบรอบเลยนะ เธอมีโอกาสอีกหลายรอบนะ อย่าเพิ่งกดดันตัวเองสิ
ก็ขอบคุณที่ติดตามละครเรื่องฝันของฉันคือฟันดาบมาจนถึงตอนสุดท้าย ก็เราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ ก็มีบางอย่างที่แบบเราก็อยากจะทำให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรากลับไปแก้ไขอดีตอะไรไม่ได้แล้วเหมือนอย่างคอนเซปต์ที่ละครมันพูดนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องทำวันนี้กับอนาคตให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าละครเรื่องต่อไปมันจะดียิ่งกว่านี้ก็ฝากติดตามต่อด้วยครับ
เปรียบดังเข็มวินาทีที่ไม่ยอมหยุด ฉันต้องเดินต่อไป